วันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาทันทีเลยนะครับผม ส่วนของที่แจกในอีเวนต์นี้ก็จะมีระเบิด ผมแม่งโคตรเจ๋งอะดูดิ โอ้โห แม่งระเบิดเลยวะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวระเบิดให้ดูแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ เข้าผิด
Okay, let's go.
แป๊บหนึ่งครับขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง นี่ครับ โอ้โห
Round start.
ระเบิดอัดโคตรสวยครับ
Fire in the hole! First blood!
เย็ดเค โคตร แรง
Fire in the hole!
โอ้ย
Invincible! So crazy!
หาที่ตายแป๊บ โอ้ เล่นกับบอทมันคงไม่รู้หรอกครับว่าแรงแค่ไหน เดี๋ยวผมจะลองอะไรให้ดูครับ <coughs> ไม่ขอเคลียร์บอทก่อน ไป ระเบิดแฟลชนะครับ เลือดเหลือ 89 นะครับ ดูครับ 89 หรือ 87 ครับ โอ้โห โผล่ไปทั้งไอ้นี่เลย ชิบหาย
Fire in the hole!
ระเบิดโคตรอย่างสวยครับ โอ้โห ระเบิดแฟลชก็ damage ระเบิดแฟลชนี่ damage 2นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองระเบิด มือนะครับ ยิงดิเฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะลองกันเลยนะครับ ผมนี่มีเกาะทั้งตัวนะครับผม ถือว่าโคตรแรงครับระเบิด และเป็นระเบิดที่สวยสุดๆ มาไว้ได้ไหม ยิงกู กูจะทดสอบระเบิดวะ โอ้โห โคตรแรง ทะลุเกาะไปเลยครับผม 7K โอ้เล่นกับพวกนี้มันกากเกินครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสู้คนจริงๆนะครับ
Round start. Fire in the hole! First blood! Fire in the hole!
Reloading. Alliance win.
โอ้ชนะฉิบแล้ว กากมากตรงนี้
Round start.
โอ้ด่านนี้ไม่เหมาะนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นด่านแม็กด่านอื่นให้ดูดีกว่า แต่คลิปแป๊บนะครับ ครับผมก็จะมารีวิววงล้อนะครับ นี่ครับผมปืนใหม่ โอ้โหแม่งโคตรเท่โคตรโหดเลยครับผม คืนนี้ผมก็จะนอนแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้มีสอบตอนเช้า เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มแล้วครับผม เดี๋ยวผมต้องนอนพักผ่อนสักหน่อยนะครับ ผมจะพาไปรีวิวปืนไอ้นี่กัน นี่ครับปืน Minecraft ครับผม ผมได้มาจาก Minecraft ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู โคตรโหดดูว่าพอเวลาถือก็จะเป็นสีนี้ครับ สีขาวบุ๊นี่ครับผม นี่ก็เป็นรูปร่างของปืนครับ นี่พอเรายิงกดค้างแล้วนะครับ โอ้โหเลยครับโอ้สมานสุด มันตรงสุดยอดครับ <coughs> เพราะว่าควบคุมได้ดีมาก แต่ข้อเสียของมันก็คือกระสุนน้อยครับ อีกอย่างมันรีโหลดกระสุนช้าครับ มันควรจะใช้บู๊ไม่ได้หรอกครับแต่ผมพอจะมีเทคนิคยิงครับ นะครับ กระโดดยิงไปเรื่อยครับยิงไปนะครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ได้เยอะกว่าครับ แล้วปืนนี้ที่เกรียนก็คือเจาะเกาะโคตรๆครับเปอร์เซ็นต์เจาะเกาะโคตรๆโคตรเยอะบอกเลย
Fire in the hole! Double kill!
ประมาณกี่นัดตายวะครับเหมือนครับ <coughs> แล้วเสียงนี่โอ้โหแม่งโคตรเฟี้ยวเลย เสียงโอ้โหประมาณ 5 นัดนะครับปืนก็มีแค่นี้แหละครับนี่ครับแต่ปืนนี้มันจะตั้งแบบได้แล้วแบบปกติปืนธรรมดานี่ยิงไปมันก็จะดีดขึ้นสูงนะครับ แต่ดูสังเกตปืนนี้ครับ มันจะคงที่เราอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ โอเคครับปืนนี่ก็เกรียนตอนเจาะเกาะนี่แหละครับ ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า